พาทุกท่านมาชมอนุสาวรีย์นะครับอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีความสำคัญนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวไปชม บรรยากาศรอบๆอนุสาวรีย์กันนะครับ ครับนี่ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เทิดทูนเกียรติคุณ ความดีของผู้กล้าหาญที่สละชีพเพื่อชาตินะครับจำนวน 59 นาย ที่ต่อสู้ในเหตุการณ์กรณีพิพาทกับอินโดจีนของฝรั่งเศสนะครับในปีพ.ศ. 2484 ซึ่งผู้กล้าหาญเหล่านั้นประกอบด้วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือนนะครับ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพ.ศ. 2484 นะครับ ซึ่งเป็น วงเวียนนะครับรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการเดินทางของรถเมล์นะครับ ครับบริเวณนี้เป็นถนนราชวิถีนะครับ มาจากทาง บางพลัดนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็น ถนนพหลโยธินนะครับจุดเริ่มต้นถนนพหลโยธินนะครับ ที่เห็นก็เป็นขาออกนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น ขาเข้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิอีกแห่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนะครับ อยู่ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสี่แยกนะครับเป็น วงเวียนรอบๆก็มี รถไฟฟ้าแล้วก็มีสะพานลอย เดินชมบรรยากาศข้างบนนะครับ ซึ่งลักษณะของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับก็เป็นโครงสร้าง สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับประดับด้วย หินอ่อนมีรูปดาบปลายปืนนะครับรวม5เล่ม สูง50 เมตร มีรูปวีรชน5เหล่า ทั้ง5ด้านนะครับมีแผ่นจารึก พระนามและนามของผู้เสียชีวิตด้วยแผ่นทองแดงนะครับ นั่นก็คือ ความเป็นมาของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมา ถ่ายทำนำภาพ บรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ซึ่ง สลับซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เป็นวงเวียนวงกลมนะครับ ประกอบไปด้วยถนนพหลโยธินนะครับ จุดเริ่มต้นแล้วก็ถนน ราชวิถีแล้วก็ถนนพญาไทนะครับ จุดเริ่มต้นของรถเมล์บางสายก็เริ่มจากที่นี่นะครับ แล้วก็สิ้นสุดจากที่นี่หรือจะไปต่ออีก จุดอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ